Bullseye.
มีคนเข้ามาในห้องเราครับ ปรับไมค์กัน จะมีคนถามผมนะครับว่าทำไมเสียงผมถึงแปลกๆไปนะฮะ ก็เพราะว่าผมไม่สบายครับ ตอนนี้ก็มีคนมาปลุกเรา
Come on, my boy. It's time we talked.
มานี่ มานี่เด็กน้อย เราต้องมีเรื่องที่ต้องคุย กันนะ
So, you've been exploring, and you found the chamber.
คุณไปเจอที่ลับเลยใช่ ไหม
Well done, Lucius.
ดีมาก LUCIUS เอาปู่เป็นคนสร้างทางลับเองเหรอ ครับ
Get your clothes on and meet me down there.
ลงไปข้างล่างได้ไหมอ่ะ
Don't let anyone see you on the way.
ฉันต้องการเจอเธอที่นั่น นะ
I notice that not everyone is sleeping yet.
อย่า ให้คนอื่นเขาเห็นล่ะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะยังไม่หลับ เอาไอสัตว์แล้วมึงมาปลุกกูตอนนี้ทำไมเนี่ย เบดเรยน การหักหลัง ต้องมีการหักหลังเกิดขึ้นแล้วครับ ผมไม่รู้แล้วครับ แน่ๆเราอยากให้คนอื่นเห็นนะฮะ ไปทางไหนวะ เอาทางนี้ไปได้นะฮะ เอาแล้วจะเข้าไปยังไงอะ เข้าไปทางนี้ก็มีคนอยู่ไม่ใช่เหรอ หรือว่า อาจจะ ได้จริงด้วยนะฮะ อ๋ออ๋อลืมเปลี่ยนนะฮะ เอาตะกี้มีคนเห็นแล้วไม่ใช่ครับ เอา อ๋อเรามีพลังลบความทรงจำอยู่นะฮะ แต่เราไม่ใช้ ก็กูไม่เห็นแม่นี่หว่า แม่อยู่ไหนวะ ครับ เดี๋ยวผมกลับมานะฮะ นะฮะ ก็มาต่อกันเลยดีกว่า ตุ่มตาดีด่ะ ไป ไป ฝนตกนะฮะ เอาละ ประตูนะฮะ เข้าไป เสร็จแล้วก็แอบทำเนียนๆนะ เฮ้ย แม่มาทำไมเนี่ย อ๋อ แม่เขาจะออกไปนะฮะ เดี๋ยวรอแม่ก่อน โหยยังมีฝั่งนู้นอีกเหรอ ลงไปนี้ก่อนครับ เฮ้ยอย่าเดินมาทางนี้นะครับ พ่อใช่ไหมนะ พ่อครับอย่าเดินมาทางนี้นะ นั่นไงสัตว์เฮ้ยเอา เอาพ่อเดินกลับนะ เดินตามพ่อไปเลยดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ค่อยๆเดินนะเดี๋ยวพ่อจะสงสัยนะ เขาสงสัยเขามาคุ้มกันอะไรสักอย่างนะฮะ ช่างเขาเถอะครับ หึใครมา มาได้นะเว้ยแต่อย่าสงสัยกู ไปแบบเนียนๆครับ เนียนๆเลยครับ เราก็ลงไปแบบเนียนนะฮะ โอ้ยเชี่ยอย่างมืดอะ มืดชิบหายเลยเนี่ย อ้าวสู่ช่วงของพิธีกรรมครับ ปู
So, you've been led here.
มาที่นี่ แล้ว
You found the chamber.
เจอที่ลับ แล้ว
Well done, LUCIUS.
ทำได้ดีมาก LUCIUS
My two dumbass kids played down in these cellars for years and never suspected a thing. I had this chamber built with the mansion, you know, back in the day.
ฮะเขา บอกมีเด็กสองคนเข้ามาเล่นที่นี่เสร็จแล้วเกิดพิธีกรรมอะไรบาง
This is where it all happens, Lucius.
อย่างนะ
This is the heart of Dante Manor.
แล้วมันเกิดขึ้นทุกอย่าง LUCIUS มัน คือหัวใจของ
All sorts of things have happened here.
ดันเต้แมนเนอร์
I have entertained guests of the highest stature.
มันมีบางอย่างที่สิ่งเล็กๆอยู่ใครพวกนี้
Now is the time for you to discover your destiny.
อันนี้เป็นเวลาที่มึงจะ ต้อง
You have a calling, Lucius.
ทำทุกอย่างด้วยตัวเองแล้ว
I have been expecting you for much longer than you can imagine.
ฉันเรียกมึง มาเพื่อที่จะมาดูการกำเนิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่
My sons have been a disappointment to me.
ลูกของฉันมันทำ
But it is you I have been waiting for.
บ้าๆใส่ ฉัน และฉันรอ เพื่อที่จะ
You will show us all the way.
ให้มึงโชว์ให้พวกเราดูว่ามันเกิดอะไร ขึ้น
But you've been reckless in your learning, LUCIUS.
และนี่คือเวลาที่มึงจะต้องเรียนรู้ว่าทุกๆอย่างมันไม่ได้ง่ายเหมือนหมูนะ
Jeopardized everything. You've brought too much attention on us,
แต่ ว่า
and now we have to deal with it.
มันยากทุก อย่างเลย
You can't risk discovery.
ไม่มีทางลืมได้หรอก
Don't worry. After we dispose of him the right way,
ไม่ต้องกังวลไป หรอก ฉันจะไม่บอกคนอื่นหรอก
you will become much stronger.
เรื่องที่เกิดขึ้นที่เนี่ย
This is a holy place where the blood will work for us. Well, mainly for you.
เลือด จะหล่อ เลี้ยงพวกเรา
That's you, isn't it, my boy?
ดี
Why don't you talk?
มันจะ เป็นการควบคุมเธอ
Are you the prophecy? The master said he'll take his due from my bloodline.
เอาสรุปไอ้ เหี้ยนี่แม่งก็ใช้เราอีกรอบครับ มันใช้ เราทำพิธีกรรม
I'm sure you are what he meant.
ใส่ ผู้ชายคนนั้นครับ
Get this table ready for the ritual while I find the correct scripture.
ไม่ค่อยสบายนะ ต้องขอโทษด้วยเสียงเปลี่ยนไป โอ้ยเชี่ยกูโดนหลอกใช้มาอีกต่อหนึ่งอะนะ ไอ้ลูซิเฟอร์ใช้กูไม่พอ เมียห่านี้ใช้กูอีก อ๋อ แต่ชื่อเรื่อง ไอ้ชื่อตอนเนาะบอกว่าการหักหลังนะฮะ ต้องไม่การหักหลังเกิดขึ้นครับ อะไรอะ คืออะไรอะ เข็มขัดครับ <coughs> ไอ้เชี่ยไม่สบายเลยกู อะไรอะ จุดเทียนได้ปะ แมช จุดไม่ได้เหรอ เอาจุดได้ ผัวมึงไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนู้นล่ะครับ วันนี้ต้องมีคนตายสักศพเลยครับ ไม่ใช่ผมแน่นอน และอย่างเราก็ได้ skill พ่นไฟมาใหม่แล้วนะฮะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ หึพังเหรอ ไม่เป็นไรครับ เรามีกาวตาช้างสมานแผลได้ทุก อะไรวะ อ๋อ ต้องเอาไอ้จานนี้ไปใส่นะฮะ เพื่อรองเลือดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องติดกาวตาช้างเหรอครับ มันพังนะฮะ ติดกาวตาช้างเสร็จแล้วครับ ใกล้จะครบแล้วครับ
Okay, good.
ทำดีมาก
Now, let's see here.
มา มาดูที่นี่กัน เราต้องทำอะไรต่อครับ ฆ่าปู่เลยได้ปะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ และตรงนี้ถูกเปิดแล้วครับ จากพาที่เราที่ผมลงมาหานะ มันยังล็อกอยู่ เฮ้ย ไม่เอานะ LUCIUS น่าจะฆ่าปู่จริงเหรอ ไม่ดีนะ ไม่ดีเลยอะดีดีครับ ฆ่าคนเป็นเรื่องที่ดีครับ สำหรับผมนะคนอื่นมันไม่รู้จะเป็นไงแต่ฆ่าคนสำหรับผมนี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆแทงเลย LUCIUS แทงเลยแทงเลย เฮ้ยตูดกูไม่ ไม่ เชีย LUCIUS ไม่แอบแทงหลังครับทำหน้าเป็ดอีกแล้ว โอ้โหโดนแทงข้างหลังนะ ฉันคือคนที่โดนเธอแทงจากข้างหลังทุยเฮียทำเพลงเขาเสียอีกอะ ฮะไอ้นี่ตื่นขึ้นมาแล้วครับ
Oh, my head.
โอ้หัวกูเกิดอะไรขึ้น
What is this place?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ มันคือนรกเหรอเกิดเฮียอะไรขึ้น
What the hell? Just let me go. Okay, little boy?
เอากูออกไปไอเด็กน้อย เอามึงด่ากูเด็กน้อยอะฮะสัตว์ มึงพูดกับกูอย่างนี้อะ ฮะ
Okay, now,
เอามีใคร ที่ไหนเอามี
let's just calm down and try and figure out what happened here.
มีจีเด็กมาครับ เชี่ยโอ้มีจีเด็กครับนี่พลังแล้วครับ เอาสรุปนี่เป็น cutscene ใช่ไหมครับมันจะไม่ให้กูฆ่าเองใช่ไหม
Holy shit! How the hell did you do that? It's the cross. That's what's affecting
น้ำมัน ไม้กางเขนอ๋อมันมีเอฟเฟกต์กับมึง นี่เอง
This will keep you at bay!
ไอเด็กน้อย งั้นกูต้องทำอย่างนี้สินะ เอาไอสัตว์มันรู้จุดอ่อนกูแล้วครับ Into the fiery furnace อยู่ในระบบสถานการณ์ที่ต้องใช้ไฟนะฮะ เอาแดก ตายซะตายซะตายซะ เย็ดเดียว ครับผมฆ่าคนได้ครับ อ๋อไอ้นี่คนนี้ชื่อไอเวนฮะไอเวน ไอเวนนะผมไม่ได้พูดเล่นๆนะไม่เชื่อคุณดูดิเนี่ยมันชื่อเวนนะ หรือว่ามันอ่านว่าเวนนี่วะแต่ผมจะอ่านว่าเวนนะ เวนเพอร์ซัน เวสเพลสัน อยากมาสอนรู้สอนเห็นในบ้านกูดีนัก ตายซะมึง โอ้โหสุดยอดเลยครับ LUCIUS มึงน่าเอามาหิดอีกแล้ว เอาพ่อมึงเดินทะลุประตูอีกแล้วพ่อ บั๊กเยอะนะครับเกมนี้ ทำไมเขาไม่ปรับปรุงนะครับ มีหนังสืออยู่เพียบเลยครับ ห้องนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย หรือว่ากูคิดไปเองวะ ฮะ
The Book of Leviathan, Anton LaVey, invocations to Satan?
อืมพอเหอะไอ้เหี้ยมึงจะแบบทับศัพท์เยอะไปไหนวะเฮ้ยหยับภาษา
Prepare war. Wake up the mighty men.
ลาตินใช่ไหมเนี่ย
Let all the men of war draw near. Let them come up. Jesus, Dad. What were you getting into?
อ๋อพ่อมันรู้แล้วนะครับว่าพ่อเรารู้แล้วนะครับว่าปู่เราทำพิธีกรรมบางอย่างนะ
Nancy, I think Lucius might be cursed.
แนนซี่ฉันคิด ว่า LUCIUS มันเป็นเด็กที่ไม่น่าสมควรจะเป็น
It's the only explanation I can find.
เด็กเลย
Dad has been missing for weeks, and it seems he was into some really crazy occult stuff.
พ่อ ฉันหายไปเป็นอาทิตย์ แล้ว ฉันว่าเขาน่าจะตายแล้วแหละ
I can't rule out the possibility that my father had something to do with this.
ฉันตั้งกฎไม่ได้ว่า พ่อฉันทำอะไรบางอย่าง
But we need to get Lucius to a psychologist to find out.
ที่ลูเซียสมันเป็นเด็ก
He can't tell us anything himself.
LUCIUS มันรู้แล้วครับว่าลูเซียสมัน
Oh my God, Charles!
LUCIUS มัน เป็น
Have we not been through enough already?
เด็กที่แบบไม่ธรรมดานะ โอ้ my god ชาวทำไมคุณเป็นคนอย่างเงี้ยเอาละครับจบ chapter นี้เจอกัน chapter หน้านะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย